ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่นะคะ เมนูนะคะ ส้มตำหัวกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ มาเด้อเมนูรอบเย็นวันนี้นะคะ กลับมาจากข้างนอกพี่น้องหิวข้าวนี่นะคะ หัวกุ้งซื้อมาจากห้างวูเวิร์ดนั่นเพื่อนผัวกินตัวเมียกินหัวพี่น้องก็ชุบแป้งกุกิแล้วเด้ อร่อย ตำบักหุ่งแซ่บๆมามา ข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวซื้อมาแล้วบ่มี <coughs> บ่ทันได้มาพี่น้องบ่ทันได้มาเนาะ โอ้ยน้ำตำส้ม น้ำตำส้มแซ่บแซ่บพี่น้องตำบักหุ่งใส่แบบพริกดิบเด้อพี่น้องบักพริก มันบ่มีบักพริกแดงพี่น้อง ตำบักพริกดิบนี่บักพริกดิบในสวนเนาะก็เลยเบิ่งมันเขียวพี่น้องแต่ว่ามันเผ็ดอยู่เด้อ หัวกุ้ง แซ่บ นี่ ปีกไก่นอ roast chicken นะอาหารหมาพี่น้องซื้อมาให้หมาตัวนึง ไก่ร้อนนะไก่ไหม้นะพี่น้อง ที่นี่ก็ เอาปีกมันมากิน อย่างแซ่บ เดี๋ยวเขา พี่น้องกินหยังกับแซ่บพี่น้อง กุ้งไหม พี่น้องฝากติดตามให้ข่อยในเด้อพี่น้อง สิได้มีกำลังใจพี่น้อง ตัดต่อก็บ่เก่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดดิ อืม